ปิดล้อมหมู่บ้านค้น สิบหก เป้าหมายล่าเครือข่ายป๋อลี นักค้ายาเสพติดรายสำคัญ ผู้ช่วยผบตรนำทีมปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายอำเภอบ้านเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย สิบหก จุด ล่าเครือข่ายป๋อลี่ แซ่มั่ว ชาวมงที่เคลื่อนไหวขนยาเสพติดในพื้นที่ชายแดนสปป.ลาว จับกุมผู้ต้องหาได้สองรายพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนเปิดปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นหมู่บ้านห้วยหานตำบลปออำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายโดยมีเป้าหมายทั้งหมด สิบหก จุดสำหรับปฏิบัติการในครั้งนี้ได้ตรวจค้นเป้าหมายเป็นหนึ่งในนโยบายปราบปรามยาเสพติดและผู้ร้ายสำคัญเครือข่ายค้ายาเสพติดของนายบุญชัยหรือว่าป๋อลี่แซ่มั่วชาวมงที่เคลื่อนไหวขนยาเสพติดในพื้นที่สปป.ลาวและชายแดนไทยโดยเครือข่ายของนายบุญชัยหรือว่าป๋อลี่แซ่มั่วยังเกี่ยวข้องกับการลอบยิงนายทวีศักดิ์กำนันตำบลปออำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายอีกด้วยปฏิบัติการนี้ตำรวจสามารถจับกุมเครือข่ายของนายบุญชัยหรือว่าป๋อลี่แซ่มั่วไปแล้วกว่า ยี่สิบ คดีผู้ต้องหา ยี่สิบหก คนออกหมายจับ หกสิบ รายจับกุมตามหมายจับได้ สิบสอง รายของกลางยาบ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ เม็ดเฮโรอีน ห้าร้อย กิโลกรัมไอซ์ สามร้อย กิโลกรัมแต่ยังจับกุมตัวนายบุญชัยหรือว่าป๋อลี่แซ่มั่วไม่ได้โดยคาดว่าขณะนี้หลบหนีไปอยู่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน สำนักข่าวออนไลน์ไทยแท็บลอยด์สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน